เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสอีเพื่อนชาวคุกกี้รันโอเว่นเบกทุกคนเนาะวันนี้นะครับก็พบกับการเล่นคุกกี้รสเลมอนปรับใหม่กันเนาะโอเคก็เลมอนที่ปรับใน patch เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลยนะผมสิ่งที่ปรับเนี่ยแล้วเป็นการเพิ่มแต้มจริงๆจะมีแค่ส่วนของสัตว์เลี้ยงนะนั่นคือเจ้าแบตเตอรี่เลมอนเนี่ยจะมีในส่วนของการเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองที่เพิ่มมากขึ้นนะผมก็คือการเก็บเยลลี่หมีสีเหลืองโดยการใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้จะทำให้ได้แต้มเพิ่มขึ้นนั่นเองนะผมก็อันนี้คือส่วนเดียวเลยนะที่ปรับเพิ่มแต้มนะผมส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้มีการปรับเลยนะ combo โบนัสก็ไม่ได้มีการ buff นะผมตัวคุกกี้ก็ไม่ได้มีการ buff ในเรื่องคะแนนนะแต่ว่าตัวคุกกี้เนี่ยมันก็มีการ buff แล้วก็ปรับสมดุลให้มันสามารถทำแต้มได้เยอะขึ้นเล็กน้อยเหมือนกันนะผมโอเคก็หลักๆเนี่ยเขาจะมีการเรื่องของการปรับ mechanic เรื่องการสร้างเกราะของเลมอนใหม่นะผมแล้วก็เรื่องของระยะการทำลายอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ปรับหลักๆนะผมก็คือเหมือนเป็นการแก้ bug ให้มันเล่นง่ายขึ้นนั่นแหละแล้วก็อีกสิ่งที่ปรับที่ค่อนข้างมีผลเยอะก็คือเลมอนเนี่ยในการขึ้น bonus time สามารถใช้ความสามารถบวกคะแนนเยลลี่ในขณะมีเกราะบนโบนัสได้แล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่บวกคะแนนเยลลี่เวลาอยู่บนโบนัสนะแม้ว่าเราจะมีเกราะป้องกันเลมอนก็ตามนะ ซึ่งใน patch เนี้ยเขาก็ปรับมานะซึ่งผมมองว่าเอาจริงๆมันเหมือนเป็น bug มากกว่านะที่มันไม่เพิ่มคะแนนอ่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นการปรับให้มันสามารถทำแต้มได้มากขึ้นจากการที่เก็บเยลลี่บน bonus time แล้วบวกแต้มได้นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ปรับที่อาจจะดูไม่เห็นผลแต่ว่าก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนั่นก็คือเพิ่มระยะขอบเขตแม่เหล็กของตัวเลมอนนะ อันนี้คือสิ่งหลักๆที่ปรับเนาะนอกนั้นอย่างที่บอกไม่ได้ปรับอะไรเลยนะผมคือคะแนนเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากเดิมเยอะเลยนะก็อย่างที่บอกคือที่มันเพิ่มแต้มจริงๆมีแค่ส่วนของสัตว์เลี้ยงจริงๆนะผม นอกนั้นส่วนอื่นเนี่ยเหมือนเดิมก็ combo กับหนูส้มก็ยังเหมือนเดิมนะผมดังนั้นในการเล่นเนี่ยโดยรวมนะก็คือยังคล้ายๆเดิมนะผมก็คือตัวเลมอนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เหมาะเล่นเฉพาะในการเล่นด่านที่มัน support เท่านั้นนะผมอย่างเซตในการเล่นคู่กับแบตเตอรี่เลมอนเนี่ยผมมองว่าก็ค่อนข้างทำแต้มได้เยอะขึ้นในระดับหนึ่งจากการที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันบวก boost เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองเพิ่มขึ้นนะผมแต่ถ้าด่านไหนมันไม่ได้เหมาะหรือจังหวะมันไม่เหมาะเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าหนูส้มก็ยังจะดีกว่าเหมือนเดิมในการเล่น Breakout เนี่ยผมคิดว่าเซต combo หนูส้มก็น่าจะยังดีกว่าเหมือนเดิมนะผมส่วนแบตเตอรี่เลมอนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคืออาจจะเหมาะเล่นกับบางเซตบางด่านด้วยความที่เลมอนเนี่ยมันมี combo โบนัส2อย่างผมก็เลยต้องไปนั่งลองทั้ง2แบบนะผมแล้วก็ต้องมานั่งปรับสมบัติด้วยผมก็เลยอ่ะลองเล่นไปเล่นมาปรากฏว่าเซตเนี้ยแบตเตอรี่เลมอนค่อนข้างแบบทำแต้มได้ดีกว่านะถ้าเป็นในด่านนี้นะผมก็ถ้าเป็นในด่านเนี้ยเซตที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันสามารถแตะเกิน700ล้านได้ <laughs> อันนี้คือสุดๆเท่าที่แบบหาเซตแล้วนะคือมันไหวประมาณนี้จริงๆนะผมคือเลมอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ในการชิงถ้วยเนี่ยมันแล้วแต่ด่านนะคือมันทรงเดียวกับป๊อปคอร์นทรงเดียวกับโดนัทแหละก็คือถ้าด่านไม่ support ก็ทำแต้มได้ไม่เยอะนะผมและเลมอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าในการปรับรอบเนี่ยคือด้วยความที่มันไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะผมแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนต้องอย่าลืมว่าเลมอนเนี่ยมัน meta มาอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยตอนที่ปรับมารอบก่อนมันก็ค่อนข้าง meta โดยเฉพาะในการเล่น Breakout เนี่ยตัวมันก็ยังค่อนข้างแบบดีมากๆอยู่นะผมซึ่งในการปรับรอบนี้ โดยรวมผมมองว่ามันแทบไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะเลยนะผมคือหลักๆในการปรับตรงจุดนี้มันแค่ทำให้ที่แบบเพิ่มแต้มเห็นผลเลยก็คือจะมีส่วนของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวของ combo ที่สามารถใช้ตัวของโล่เนี่ยดูดไอ้พวกเยลลี่บน bonus time ได้นะผมแบบเพิ่มคะแนนได้เนาะอ่ะอันเนี้ยคือเห็นผลแต่ว่าถ้าเกิดไปเล่น Breakout อย่าง Breakout วังลำไยตอนเนี้ยเลมอนมันไม่ได้ขึ้นโบนัสไง ก็เท่ากับว่าไอการปรับตรงนี้ก็จะไม่มีผลอะไรเลยนะผมดังนั้นโดยรวมเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของการเล่น Breakout ถ้าเป็นณตอนนี้ไม่ต่างอ่ะโอเคก็บินปิดท้ายไปก็จบที่ประมาณนี้นะผมอย่างที่เห็นเนาะตัวมันก็ได้ประมาณนี้แหละนะผมถ้าด่านมันไม่ support เนาะ โอเคเรามาต่อกันที่ M2 กันนะผมกับด่านเกาะลิ้นจี่สุดอันตรายเนาะก็ด่านนี้แน่นอนเล่นหนูส้มจะทำแต้มได้โอเคกว่านะผมแล้วก็เป็นการ test แต้มให้ดูได้ว่าแต้มเนี่ยมันโดดจากเดิมขึ้นมาประมาณไหนนะผมซึ่งต้องบอกเลยว่าเซตที่เล่นคู่กับหนูส้มเนี่ยแต้มมันไม่ได้ขึ้นมาเยอะนะถ้าเป็นแบบเล่นปกตินะผมอันนี้บอกไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเราอ่าน patch note ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีการปรับอะไรในตรงส่วนการเล่นคู่กับหนูส้มเลยนะผมคืออย่างการเล่นคู่กับแบตเตอรี่เลมอนแม้ว่าจะไม่ได้ buff combo โบนัสเหมือนกันแต่ว่าแบตเตอรี่เลมอนเนี่ยมัน buff ให้เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองเพิ่มมากขึ้นนะผมแต่ตัวหนูส้มเนี่ยความสามารถมันเหมือนเดิมเป๊ะนะดังนั้นหนูส้มเนี่ยมันแค่จะได้เปรียบในตัวของเลมอนในเรื่องของ cool time ที่จะเสกได้เร็วกว่านะผมคือสัตว์เลี้ยง2ตัวที่เล่นคู่กับเลมอนเนี่ยทั้งแบตเตอรี่แล้วก็หนูส้มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแอบเหมือนกันแต่ก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะผมคือแบตเตอรี่เลมอนเนี่ยมันจะเหมาะเล่นในกรณีที่ด่านมันมีเยลลี่หมีสีเหลืองให้เสกเยอะด้วยนะผมอ่ะมันก็จะ boost แต้มได้เร็วกว่าแต่หนูส้มเนี่ยมันจะเน้นไปในเชิงของเพื่อทำลายล้วนๆถ้าจังหวะการทำลายสวยอะไรเงี้ยมันก็จะเลยทำแต้มดูแบบเยอะกว่าด้วยนะผมอ่ะอันนี้ก็คือข้อแตกต่างกันของหนูส้มกับแบตเตอรี่เนาะแล้วก็ลูกไฟหนูส้มเนี่ยถ้าใครเล่นมาแล้วสังเกตก็จะเห็นว่าลูกไฟของหนูส้มเนี่ยมันประสิทธิภาพในการทำงานอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างหมดเร็วกว่าถ้าเทียบกับลูกไฟของแบตเตอรี่เลมอนนะผมแต่เนี่ยนั่นแหละแบตเตอรี่เลมอน cooldown นานกว่านะผมดังนั้นก็คือโดยรวมเนี่ยเซตเลมอนเนี่ยแต้มมันจะเยอะไม่เยอะมันขึ้นอยู่กับด่านแล้วก็จังหวะด้วยนะผมอย่างถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมามันก็เคยมีด่านที่เลมอนสามารถทำแต้มได้เยอะนะอย่างด่านเกาะสับปะรดอ่ะช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีเซตที่เป็นเลมอนกับแบตเตอรี่เลมอนโผล่มาใน meta ถูกไหมก็คนก็ไม่เล่นหนูส้มกันเพราะว่าด่านนั้นหนึ่งเลยคือแน่นอนจังหวะในการทำลายมันก็ค่อนข้างแบบโอเคไม่ได้แย่ถ้าเทียบกับหนูส้มแล้วก็มีเรื่องของเยลลี่ปกติให้สามารถเสกเยลลี่หมีสีเหลืองได้เยอะมันก็เลยทำแต้มได้เยอะนะผม แต่ถ้าเป็นด่านอื่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเป็นเซตหนูส้มโผล่เพราะว่าหนูส้มมันได้เปรียบในเรื่องของมันไม่ต้องห่วงว่าต้องมีเยลลี่ให้เสกด้วยคือ condition ในการเล่นมันจะง่ายกว่านะผมแล้วก็โอกาสที่มันจะทำจังหวะอะไรเงี้ยค่อนข้างจะสวยกว่ามันมีโอกาสค่อนข้างเยอะเพราะว่าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยหนูส้มจะไม่ค่อยมีปัญหากับไอตัวลัง item เท่าไหร่นะผมคือไอสมบัติหีบ item เนี่ยอย่างที่เห็นว่ามันจะคอยเสก item มาเรื่อยๆแล้วมันจะมีบางเป็น phase ที่มันจะเสกลูกไฟถูกไหมซึ่งถ้าเล่นกับแบตเตอรี่เลมอนเนี่ยที่ผมลองเล่นมานะคือลูกไฟเนี่ยชอบเสกทับกันบ่อยมากไม่รู้เป็นไรคือ cooldown มันวนมาทับกันบ่อยมากนะผมคือแบบแบตเตอรี่เลมอนเสกละลังก็เสกตามมาบางทีลังเสกได้แป๊บนึงแบตเตอรี่เลมอนก็เสกอะไรอย่างงี้นะผมคือมันทับวนลูกไฟกัน ซึ่งถ้าเป็นหนูส้มเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาตรงจุดนี้ก็คือ cooldown มันสวยกว่านั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถ้าเล่นกับหนูส้มอะไรเงี้ยรู้สึกว่าลังไอเทมจะค่อนข้างโอเคกว่านะผมแต่ถ้าเล่นกับตัวแบตเตอรี่เลมอนอะไรเงี้ยผมมองว่าเล่นกับแผนที่อาจจะดูมีภาษีดีกว่านะเพราะว่าเรื่องจังหวะลูกไฟมันไม่ทับกันไงแต่แผนที่ก็จะมีข้อเสียคือมันจะให้ลูกไฟได้ประมาณแค่ชุดเดียวนะผมก็จะต่างกับตัวของลังที่ลังเนี่ยมันจะเสกได้แบบค่อนข้างเยอะกว่าในเรื่องของจำนวนเนาะก็คือมัน เขาเรียกว่ายิ่งจำนวนเยอะมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้จังหวะสวยได้เยอะเพราะว่ามันวิ่งบ่อยไงมันวิ่งความเร็วแสงบ่อยเนาะแล้วก็ใน patch นี้มันมีเรื่องของการปรับไอสมบัติลังไอเทมด้วยนะคือเขาปรับให้ลังเนี่ยมันจะหล่นลงมาตรงพื้นล่างสุดเสมอนะผมคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้ามันไปเสกตรงติดพื้นตรงไหนมันมีพื้นอยู่ข้างบนเงี้ยมันก็จะไปติดตรงพื้นข้างบนก่อนได้นะผมซึ่งมันทำให้จังหวะในการเสกไอเทมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนได้เขาก็เลยปรับให้มันเป็นแบบนี้ก็คือพอมันหล่นล่างสุดตลอดเนี่ยแน่นอนว่าไอเทมก็จะแบบค่อนข้างใกล้เคียงกันตลอดนะผมจะไม่มีปัญหาว่าแบบบางทีไอเทมไปโผล่บนบ้างล่างบ้างอะไรเงี้ยก็จะทำให้จังหวะการทำแต้มเสียบ้างนะซึ่งบอกเลยว่าเซตเลมอนเนี่ยการที่ลูกไฟ ต่างกันแค่เสี้ยววิเนี่ยแต้มหายหลักล้านได้เลยนะผม <laughs> เซตมันเป็นแบบนั้นนะเนาะโอกาสที่มันจะทำแต้มห่างกันก็ค่อนข้างจะสูงตามเนาะโอเคพุ่งปิดท้ายไปเนาะก็จบที่764เห็นไหมแต้มมันโดดขึ้นมานะเพราะว่ามันได้บวกจากตัวโบนัสด้วยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านต่อไปกันนะครับ โอเคเรามาปิดกันด้วย M3 กันนะผมกับสวงสวรรค์แห่งขนมหวานเนาะเพราะในด่านนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นเซตแบตเตอรี่เลมอนแทนนะผมคือผมไปลองอย่างที่บอกคือในก่อนที่จะมารีวิวเนี่ยผมไปลองเล่นทั้ง2เซตมาคือเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเปลี่ยนสมบัติลอง test หลายอย่างพอสมควรนะผมก็ปรากฏว่าถ้าเป็นในด่านนี้แบตเตอรี่เลมอนจะค่อนข้างทำแต้มได้โอเคกว่าเพราะว่ามันมีเรื่องของการที่มีเยลลี่หมีเยอะกว่าด้วยแล้วก็เรื่องของจังหวะลูกไฟอะไรเงี้ยมันค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะผมคือเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเมื่อกี้เนาะว่าตัวของแบตเตอรี่เลมอนเนี่ยมันเหมาะเล่นกับแผนที่มากกว่าคือตอนแรกผมไปลองเล่นกับหีบไอเทมคู่กับแบตเตอรี่เลมอนปรากฏว่าแม่งลูกไฟทับกันยับเลยนะผม <laughs> ยิ่งด่านนี้คือลูกไฟทับกันบ่อยมากพอเปลี่ยนมาเล่นแผนที่ดูปรากฏว่าเอ้ยมันสามารถทำแต้มได้โอเคขึ้นเยอะเลยนะผมก็ผัด2ผมจะใช้เป็น Blue Rush เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะคือจริงๆเซตเลมอนที่เราผ่านเห็นผ่านตากันส่วนใหญ่คือเราจะให้แบบเลมอนวิ่งให้ไกลที่สุดกันซะส่วนใหญ่ถูกไหมคือผมก็ไปลองแบบพวกสมบัติรองเท้าสเก็ตลองเล่นแบบใช้คู่กัน2 speed อะไรเงี้ยปรากฏว่าแต้มมันก็ เฉยๆนะผม <laughs> คือด้วยความที่จังหวะมันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นคือต้องบอกเลยว่าเลมอนเนี่ยใน meta ปัจจุบันแต้มเนี่ยมันไม่ได้ทำแต้มได้เยอะมากนะผมในเรื่องของด่านเนาะคือด่าน support มามันยังไม่มาอะไรแบบนี้เนาะแต้มมันก็เลยอาจจะดูแบบตลกนิดนึงนะถ้าเทียบกับตัวใน meta ปัจจุบันเนาะ แต่ก็นั่นแหละเนาะมันช่วยไม่ได้เนาะตัวมันเป็นตัวที่เป็นแบบเฉพาะทางอะ่ะคือตัวมันจะเก่งไม่เก่งมันขึ้นอยู่กับด่านอย่างที่บอกไปเนาะ ถ้ามีแบบพวกด่านที่มัน support มาในอนาคตอะไรเงี้ยมันก็อาจจะกลับเข้า meta มาในฐานะตัวน่าเล่นก็ได้นะครับแต่นั่นแหละเนาะมันแล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวมันก็คือมันเป็นตัวที่ปัจจุบันมันก็เล่นได้อยู่แล้วอะคือเน้นเอาไว้เล่น Breakout ซะมากกว่านะครับดังนั้นก็ถ้าใครจะปั้นเลมอนอะไรเงี้ยก็ต้องดูไว้นิดนึงว่าเราเป็นคนที่จะเล่น Breakout หรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้แคร์ Breakout อะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับตัวเลมอนก็ได้นะแต่ถ้า เราเป็นคนที่แบบเน้นเล่น Breakout เลยอะไรเงี้ยตัวมันต้องแบบค่อนข้าง require ว่าต้องปั้นอยู่แล้วเพราะว่าณปัจจุบันคือมันเป็นตัวล็อกในการเล่นเลยนะ ในเบรกวางลำไยคือแทบจะล็อกไม้เลยอะ ตอนนี้ก็คืออยู่ไม้3ไม้4ก็คือแบบแทบจะล็อกเลยนะผมก็เลยไม่แปลกใจอะไรเนาะสำหรับตัวเลมอนนะผมคือตัวมันเป็นตัวแบบนี้อยู่แล้วแหละการ buff มารอบนี้ก็คือเหมือนเขา buff ให้มันสมกับการที่มันได้ skin ระดับ super epic อ่ะคือจริงๆตอนที่มัน buff มารอบแรกเลยที่มัน buff มาพร้อมกับตัว patch ปลาไหลไฟฟ้ามั้งตอนนั้นนะผมคือตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ได้ skin อะไรมาเลยไงก็ไม่แปลกอะไรนะผมก็ถือว่าได้ skin มาทีหลังแล้วกันหลังจากที่ได้ buff มานานแล้วนะผมคือมันก็ buff มาตั้งแต่ตอนไอ้ปลาไหลอ่ะมันก็หลายเดือนแล้วนะ <laughs> มันก็นานอยู่นะผมโอเคเนี่ยตัวของแผนที่มันจะให้เลือดมาพอดีนะผมแล้วเราก็จะได้พุ่งอีกเซตหนึ่งพอดีคือถ้าเป็นตัวของหีบอะอย่างที่ผมบอกไปว่าหีบเนี่ย ปัญหาหลักเลยคือมันทับลูกไฟกับตัวของแบตเตอรี่บ่อยนะผมถ้าเป็นหนูส้มจะไม่ค่อยทับกันนะ มันจังหวะมันจะค่อนข้างต่างกันนะผม แต่ด้วยความที่ผมลองเล่นมาคือถ้าเป็นหนังเนี้ยแบตเตอรี่เลมอนจะค่อนข้างโอเคกว่านะแต่นั่นแหละแต้มมันก็ไม่ได้เยอะนะผมก็พวกผัด2ของเลมอนอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ใช้ได้หลากหลายนะถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นไข่ปิ้งผมคิดว่าก็น่าจะทำแต้มได้เยอะกว่านะผมแต่ผมว่าผมขี้เกียจเล่นยากไงแล้วแต้มมันก็คงไม่ได้แบบดูดีดอะไรขึ้นมามากขนาดนั้นเพราะถ้ามันเก่งมันก็คงติดในตาราง meta ไปแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยไม่แปลกอะไรนะผมก็เลยขอแบบในเนื้อผัดแรกมันแอบเล่นลำบากแล้วผมก็ขอใช้ผัด2เล่นง่ายๆแล้วกันนะผมช่วงนี้ก็บลูซัชก็ยังคงเป็นตัวที่ยังอยู่ใน meta ในฐานะผัด2ที่โอเคได้นะผมช่วงนี้อาจจะดู drop นิดนึงเพราะว่าเซตทำแต้มหลายๆเซตอาจจะไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่นะผมแต่ก็ยังถือว่าเล่นได้นะเป็นตัวที่ดีเหมือนเดิมนะผมช่วงนี้ผัด2ที่เป็นจังหวะแบบเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดก็น่าจะกลับมามากขึ้นจากการที่น้องไทม์ buff กับครัวซอง buff นะผมโอเคก็พวกตัวอื่นๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมนะผมก็รีวิวไล่เรียงตามกันไปเรื่อยๆตามคิวไปนะผมโอเคก็ปินปิดท้ายไปก็เซตนี้ถ้าเล่นดีๆผมว่าก็คงได้ประมาณแบบสัก760 770ประมาณนั้นไม่เกินนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าเนาะ โอเคก็สำหรับตัวของเลมอนเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวคุกกี้เนี่ยมันแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะผมคือที่ปรับหลังๆเนี่ยคือมันปรับให้เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ปรับเรื่อง bug นิดๆหน่อยๆเฉยๆเนาะแต่ว่าที่ทำให้ดูมีแต้มเยอะขึ้นจริงๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของการที่มันสามารถใช้ความสามารถในการเพิ่มคะแนนเยลลี่ในขณะมีเกราะแม่เหล็กบน bonus time ได้ตรงส่วนนี้แหละที่ทำให้แต้มเนี่ยมันอาจจะดูดีขึ้นนะผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าในปัจจุบันเนี่ย bonus time ค่อนข้างให้แต้มเยอะนะผมการที่มันมีการบวกคะแนนเยลลี่ชิ้นละหมื่นเนี่ยมันทำให้ตัวของเลมอนเนี่ย มันสามารถทำแต้มเยอะขึ้นได้จากการที่เก็บเยลลี่ bonus time นะผมส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าที่ buff เนี่ยจะมีแค่ตัวสัตว์เลี้ยงแบตเตอรี่เลมอนนะผมก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองเนาะส่วน cool time เนี่ยเหมือนเดิมนะผมสัตว์เลี้ยงหนูส้มก็ไม่ได้มีการปรับนะ ดังนั้นในการปรับเลมอนรอบเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ buff เยอะนะผมคือหลังๆเนี่ยมันเหมือนเดิม แต้มก็ใกล้เคียงกับเดิม อาจจะดีขึ้นนิดนึงจากการที่ปรับ mechanic นิดๆหน่อยๆที่มันทำให้เล่นง่ายขึ้นนะผมดังนั้นโดยรวมเนี่ยตัวมันก็ยังเหมือนเดิมเนาะโดยสรุปเนี่ยตัวมันเป็นตัวที่ยังคงเอาไว้เล่นเป็น main Breakout เป็นหลักนะผมในการชิงถ้วยเนี่ยจำเป็นจะต้องรอด่านที่เหมาะสมถึงจะสามารถทำแต้มได้เยอะ ถ้ามันมีด่านที่เหมาะสมมาเนี่ยแน่นอนว่าตัวมันจะ god มากนะผม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวคุกกี้รสเลมอนปรับใหม่เนาะก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะไล่รีวิวเรียงตามตัวไปเรื่อยๆนะผมก็ตามคิวเนาะต่อไปก็จะเป็นตัวของ Coffee แล้วก็เรียงด้วยน้องไทม์ครัวซอง แล้วก็เดี๋ยวจะไปจบที่นักบินนะผมส่วนพวกคลิปอื่นที่เป็นแบบเซตทำแต้มที่น่าสนใจอย่างเซตของป๊อปคอร์นหรือว่าคลิป patch นี้ปั้นอะไรดีเงี้ยเดี๋ยวก็จะตามมาทีหลังหลังจากที่ผมรีวิวตัวเซตนะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย